ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมากับรายการ Movie Review กันอีกแล้ว by VG card shop นะอยู่กับพี่ A จาก A Capital นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวหนังกันเช่นเคยนะครับ เรียกได้ว่าก่อกระแสกันเลยทีเดียวกับวันนี้นะครับตรงกับวันที่ 28 นะคลิปนี้ทำวันที่ 28 นะครับ วันในหลวงพอดีนะ เพราะงั้นวันนี้ก็จะมีหนังน่าสนใจเข้า 2 เรื่องด้วยกันแต่วันนี้เราเลือกที่จะดูเรื่องนี้เลย นี่บุพเพสันนิวาส 2 นะครับ เรียกได้ว่าเป็นหนังที่ติดไวรัลอย่าง มากเลยทีเดียว เพราะว่าเมื่อกี้นะครับทุกคนไปจองตั๋วนะในโชว์ตั๋วหน่อย ไปจองตั๋วนะเต็มหมดเลยทุกคนไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ แม้แต่หนังฟอร์มยักษ์ระดับทอเนี่ย ก็ยังไม่เต็มขนาดนี้นะไม่อยากจะเชื่อจริงๆนะครับเรียกได้ว่าคนเต็มเลยเดี๋ยวเราตัดภาพไปดูบรรยากาศข้างหลังกันหน่อย นี่คนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่โรงหนังยังไม่ได้เปิดเรียบร้อยนะทุกคนนะแต่คนก็เรียกได้ว่ารอบ 11 โมงนี้แทบไม่ได้ดูเลยเต็มไปหมดเลยนี่โชคดีมากที่ได้ 2 ที่เรียกเกือบ 2 ที่สุดท้ายนะเพราะว่ามันเต็มไปหมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะก็สำหรับตัวเรื่องนี้นะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันก่อนไป เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมากเพราะว่าบุพเพสันนิวาส 2เนี่ยเราไม่ได้เห็นตัวอย่างกันมานานซึ่งมันเพิ่งออกฉายเมื่อไม่นานนี้เองตัวอย่าง teaser หวังว่าทุกคนคงจะได้ดูกันแล้วนะครับเรื่องนี้นะครับทำไมเราถึงเห็นคุณพี่หมื่นใส่แว่นดำนะครับเราต้องไปติดตามชมกันนะเพราะว่าแว่นดำเนี่ยมันเป็นของยุคปัจจุบันใช่ไหมทุกคนนั่นแหละเราถึงต้องไปไขความลับกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยพล็อตเรื่องเนี่ยมันฉายในช่วงกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นหรือสมัยรัชกาลที่3นะครับรู้ไหมทำไมพี่เอถึงรู้เพราะว่าในตัวอย่างเนี่ยโผล่ภาพของสุนทรภู่ออกมานั่นเองนะมันจะตรงกับรัชกาลที่3แน่นอนนะครับตรงนั้นเราก็ต้องมาติดตามชมกันนะว่ามัน เป็นยังไงมันสนุกแค่ไหนนะเรียกได้ว่าแค่ตัวอย่างเนี่ยของค่าย GDH ที่ทำออกมานี่ก็ถือว่าสุดสุดๆเลยทุกคนโคตรขำโคตรฮานะครับนะก็เป็นผลงานผู้กำกับจากคุณอดิศรนะก็เป็นผู้กำกับอดีตผู้กำกับที่คอยกำกับรถไฟฟ้ามาหานะเธอนะครับเรียกได้ว่าเขาก็มีผลงานดีกันอยู่แล้วนะก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเรื่องผู้กำกับคนนี้ห่างหายการเป็นผู้กำกับมานาน10 ปีทุกคนนานขนาดนั้นนะ นับตั้งแต่ รัก7ปีนะดี7หนนะครับที่เขาได้เป็นเขาเรียกว่าไงนะโปรดิวเซอร์มานะครับในจุดนี้นะครับก่อนอื่นต้องชี้แจงแฟนๆก่อนเลยนะครับว่าหนังเรื่องบุพเพสันนิวาส 2เนี่ยไม่ได้มีเขาเรียกว่าไงนะเขาใกล้เคียงกับละครที่เราดูกันมานะเพราะงั้นเราสามารถดูได้นะครับทั้งคนที่ดูละครมาและคนที่ไม่ได้ดูละครมานะครับขั้นต้นนี้นะตอนนี้เราก็อยู่หน้าโรงกันนะไม่ใช่หน้าโรงสิหน้าที่ขายป๊อปคอร์นนะเราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะ นี่ วันนี้ของบุพเพมันมีถังป๊อปคอร์นแบบไหนอะ นะขออนุญาตดูหน่อย อันนี้คือเรามาบุกตั้งแต่พนักงานยังเตรียมกันไม่เสร็จนะทุกคนนะครับ ครับ
แก้วค่ะ350 บาท
310 บาท เรียกว่าตั้งแต่เปิดเรื่องมานะครับมันบอกได้อย่างชัดเจนเลยว่าตัวเรื่องเนี่ยไม่ได้พูดถึง พี่เดชและแม่การะเกดอีกแล้วนะครับเพราะว่านี่เป็นตัวละครชาติใหม่นะครับที่เรียกได้ว่ายังคงมีความทรงจำเขาเดิมอยู่โดยเฉพาะคุณพี่เดชของเราซึ่งในชาติใหม่เนี่ยเขามีชื่อว่า ภพนั่นเองนะครับแล้วก็แม่หญิงการะเกดเนี่ยมีชื่อว่าเกสรนะครับแต่เพียงแต่ว่า พี่ภพเนี่ยของเราเนี่ยเขามีความทรงจำชาติก่อนอยู่ก็เลยจะเห็นได้ตามตัวอย่างนะครับว่าพระเอกดูตื้อนางเอกซะจริงนะเพราะเขายังคงมีความรักความเอ็นดูที่มีกันในชาติก่อนนะครับเพราะงั้นไอตัวเนื้อเรื่องเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเกี่ยวข้องกับชาติก่อนแค่เล็กน้อยนะครับเพื่อให้เป็นกิมมิคของคนที่ดูละครมาแล้วอย่างที่พี่เอพูดไปในข้างต้นนะครับโดยหนังเนี่ยจะจับเอาเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์มาใช้ด้วยนะตั้งแต่ช่วงสมัยร.3 หรือช่วงสมัยที่เรือกลไฟนะครับเอ็กซ์เพรสเข้ามาเทียบท่านะช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นเรือต่างชาติลำแรกเลยที่เข้ามาจะทำการเทรดและค้าขายกับประเทศไทยของเราตั้งแต่สมัย รัชกาลที่3นะเรียกได้ว่าเขาก็อิงออกมานะและเราก็จะได้เห็นบุคคลสำคัญด้วยนะทุกคนอย่างสุนทรภู่เขาก็จะมาปรากฏตัวที่นี่ด้วยนะที่เรื่องนี้เลยนะบุพเพสันนิวาส 2เพราะงั้นต้องไปดูกันนะถ้าใครอยากดูว่าสุนทรภู่จะเป็นใครและใครจะแสดงนะครับ ซึ่งถามว่าเกี่ยวข้องกับตัวเอกของเรายังไงในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าตัวเอกของเราเนี่ย เป็นช่างต่อเรือเป็นช่างทำเรือเกี่ยวกับเรือนั่นเองนะจากที่พี่เอได้ดูคร่าวๆนะเพราะงั้นมันจะเกี่ยวใช่ไหมเมื่อกี้พี่เอพูดถึงเรือแต่พระเอกของเราเนี่ยเป็นช่างต่อเรือหรือทำเรืออะไรสักอย่างเนี่ยเกี่ยวกับเรือนะครับก็ จะทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยดึงพระเอกเข้ามานะครับบวกกับเรื่องของ จุดสำคัญของตัวละครนะครับที่มีตัวละครปริศนาที่ชื่อว่าเมทัศน์นะครับเมทัศน์เนี่ยเป็นใครจากใน teaser เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าเมทัศน์เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องสี่เหลี่ยมๆคล้ายๆแบบนี้นะครับใช่เลยครับผมเขามาพร้อมโทรศัพท์มือถือนั่นแปลว่าเขาเนี่ยไม่ได้มาจากในยุค อนาคตเขามาจากยุคปัจจุบันยุคที่เราอยู่เลยทุกคนนะประมาณนั้นเลยและได้ย้อนอดีตไปเรียกได้ว่าเป็นจักรวาลเดียวกันกับบุพเพสันนิวาสภาคแรกนะครับ เรียกได้ว่าหนังไทยเราก็มีจักรวาลของเราแล้วนะเพราะว่าจริงๆแล้วตามประวัติศาสตร์แม่หญิงการะเกดเนี่ยไม่ได้มีตัวตนอยู่ในพื้นเพประวัติศาสตร์นะครับเพียงแต่ว่าหนังเนี่ยอิงมาแล้วก็สร้างแยกภาคออกไปนะครับแต่ในภาค2นี้ก็เหมือนกันเมทัศน์ย้อนกลับมาในอดีตได้ยังไงและเขามาเพื่อทำอะไรนะครับเราต้องไปติดตามชมในเรื่องนี้ก่อนอื่นที่เราจะพูดถึงอย่างอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับ Major Cineplex นะครับที่ได้บอกเล่าเรื่องราวต่างๆให้เราทราบรวมถึงช่องทางการจองตั๋วก่อนใครด้วยนะเรียกได้ว่าตอนนี้คนเต็มโรงหมดแล้วทุกคนคนที่มาจองหน้าโรงแทบไม่มีที่นั่งทุกคนเดี๋ยวให้ดู นี่คือ คนที่มารอ นี่คือคนที่มารอที่จะซื้อตั๋วในวันนี้ทุกคน ซึ่งบอกเลยว่ารอบเวลาเช้าๆเนี่ยหมดแล้วนะเต็มแบบ 100% เลยกล้าการันตีเลยว่ามันหมดนะครับ ทุกคนจองออนไลน์มาทั้งนั้นเลยเพราะงั้นใครอยากจะทันในเรื่องถัดไปนะครับ หรืออยากจะดูบุพเพสันนิวาสต่อ ที่ไหน ใน Major Cineplex ก็กดใต้ลิงก์นี้เลยนะครับ มีชัดเจนแน่นอนนะครับ รับรองว่าน้องจะไม่ต้องมารอแบบนี้เลยนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนะ โอเคครับ เราก็จะไปทำตามธรรมเนียม <laughs> ซื้อป๊อปคอร์นอีกแล้วทุกคน เด็กๆก็มาดูกันเยอะแยะเลยนะทุกคน เพียบเลยนะครับ อันนี้เซ็ตเท่าไหร่นะ300
350 บาทได้น้ำสองแก้วใส่ได้สามรส
นั่นแหละเอา โอเค เอาเซตนี้เลยนะครับ ถังใหญ่นะครับ เหมาะสำหรับคนไม่กินข้าวเช้าแบบพี่เอนะครับ <laughs> พี่พนักงานยิ้มเลยนะครับ
ป๊อปคอร์นมีเค็มหวานแล้วก็บาร์บีคิวค่ะ
เมย์เลือก ให้ครูเมย์เป็นคนเลือกจังหวะนี้ นี่ อันนี้หวานเนาะบาร์บีคิวแล้วก็เค็มนะครับนะเซต390กว่าบาท นะ ก็ได้น้ำ2แก้วด้วย เรียกได้ว่าถูกและคุ้มนะ ใหญ่ๆเบิ่มๆกันไปเลยทีเดียวนะเห็นไหมพี่เขากำลังตักอยู่นะครับ นะมาดูหนังแบบนี้นะครับพลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับกับป๊อปคอร์นนะอันนี้จริงๆ คือไม่ได้แบบเขาไม่ได้จ่ายนะคนแต่ว่าแบบ คือมันโอเคอ่ะ ไม่มีการคุยกันแล้วครับมาหวานมากกว่านะปกติมาไม่ค่อยได้หวาน ซึ่งในตัวละครดังกล่าวเนี่ยเมทัศน์ได้ถือโทรศัพท์มือถือมานะครับ แต่แม่หญิงเกสรเนี่ยก็ได้ไม่ได้เอะใจมากมายนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วแม่หญิงเกสรเนี่ยเป็นคนชอบอ่านหนังสือ และได้ไปเจอ diary book เล่มหนึ่งนะครับ ซึ่ง diary book เล่มนั้นเป็นของแม่หญิงการะเกดนั่นเองนะหรือตัวเองในชาติที่แล้วเขียนเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับว่ามีโทรศัพท์มือถือทำให้แม่หญิงเกสรเนี่ยได้ตกใจว่าเอ๊ะได้มาเจอตัวเป็นถึงได้รู้ว่าเมทัศน์เนี่ยมาจาก โลกอนาคตก็คือ หรือที่เราเรียกว่าโลกปัจจุบันนั่นเองนะครับโลกอนาคตของเขาแต่ปัจจุบันของเรานะโดยเมทัศน์เนี่ยที่เข้ามาในเรื่องนี้นะครับเป็นตัวแปรสำคัญนะครับ เพราะเขาย้อนมาจากอนาคตหรือปัจจุบันได้ยังไงนะไอ้ตรงนี้นะ เขาย้อนมากับปืนโบราณชนิดหนึ่งถ้าเราเห็นใน teaser เราจะเห็นแล้วว่าปืนชนิดนี้คงจะมีพลานุภาพบางอย่างที่สามารถทำให้ย้อนอดีตกลับมาได้นะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อภพ แม่เกสรหรือเมทัศน์ที่เข้ามาอ่ะเห็นไหมตอนต้นที่เบบอกไปทำไม พ่อภพถึงใส่แว่นดำเพราะนี่ไงเพราะเมทัศน์อาจจะพามันกลับมาก็ได้เพราะงั้นเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าสนุกน่าตื่นเต้นเป็นอีกอันหนึ่งนะครับย้ำอีกครั้งนะครับ คุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องกลับไปดูในละครก็ได้นะเพราะว่าพี่เอคิดว่าผู้กำกับเนี่ยเขาคงปูเนื้อเรื่องเพื่อให้เราเนี่ยสามารถดูได้แม้เราจะไม่ดูละครมานั่นเองแต่ใครที่ดูละครก็อาจจะเก็ตมุกเสี่ยวบางอย่างนะครับเรียกได้ว่า การันตีโดยค่าย GDH แน่นอนนะครับกับผู้กำกับคนนี้นะดูว่ารถไฟฟ้าดียังไงเรื่องนี้ดีกว่าแน่นอนนะครับ GDH พังงาดแล้วนะครับโอเค รอบ 11 โมงนะใกล้มากๆแล้วนะครับ ก็สำหรับตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากจะจองตั๋วนะครับ ให้สามารถกดได้ลิงก์นี้ได้เลยนะ ด้านล่างนะจะมีลิงก์อยู่นะครับ จองตั๋วออนไลน์ได้เลยนะครับนะ แล้วก็ขอบคุณ Major Cineplex นะครับที่ มอบคอนเทนต์ดีๆให้กับเรานี่ก็เรียบร้อยนะครับ 3 วัน <laughs> ใหญ่กว่าหน้าพี่ดูโคตรเยอะนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ส่วนเนื้อหนังจะเป็นยังไง อะไรยังไง เดี๋ยวจะมาคุยกันหลังออกจากโรงหนังแล้วนะครับ ประมาณนี้เลยนะ โอเคคุณเมย์ว่าไงไหม กินอย่างเดียวจบ
2 hours later.
ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้พี่เอก็ยังอยู่ในโรงภาพยนตร์นะ อยู่ด้านนอกนะ สามารถถ่ายได้นะตรงนี้นะ นี่ตอนนี้ก็ครูบีก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนี่นะ ก็เรียกได้ว่าสนุกมากๆทุกคนนะครับนะ ถ้าเกิดสมมุติอ่ะพูดกันเรื่องคะแนนก่อนเลยนะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มเติมให้นะครับ คะแนนนะครับพี่ขอเปรียบเทียบสเกลในฐานะหนังไทยนะครับนะ จะไม่เปรียบเทียบในสเกลหนังต่างประเทศนะครับ แต่หลักๆแล้วตัวสเกลพี่ให้ 10 นะครับสำหรับตัวภาพแสงสีเสียงนะครับ ตัวภาพจัดฉากคือไม่ลอยไม่อะไรคือโอเคในสเกลของเขา คือเรียกได้ว่าเวลาเรามองมุมมองหนังครับทุกคนเรามองมุมมองว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังแบบนี้ comedy ในนี้เขาทำออกมาได้เต็มที่ของเขาไหม ซึ่งถามว่าครบรสมาก ไม่ว่าจะเชิงบทเศร้า บทขำบทมุกอะไรคือสุดยอดมาก อันนี้คือให้เสียงก็โอเค คือรวมๆทุกอย่างเนี่ยพี่ให้เต็มนะ พี่ไม่ได้มองว่าให้10เลยนะครับ เป็นเรื่องแรกเลยที่ให้10นะครับ อีกอย่างก็เป็นหนังไทยด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องนี้นะครับ คนเต็มโรงเลยไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับนะ อันนี้ก็พูดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันเป็นอะไรที่พี่เอตกใจมากนะฮะตั้งแต่พี่เอทำ Movie Review มาเนี่ย ก็ยังไม่เคยเต็มโรงขนาดนี้นะครับนะ ไม่ว่าจะหนังเรื่องไหน เพราะงั้นนี่ก็เป็นอีกหนังไทยอีกเรื่องนึงนะที่คิดว่าทำออกมาได้ดี คือตามเนื้องานนะใครจะว่ายังไงพี่เอรู้สึกว่าเขาทำออกมาดีนะครับทำออกมาเข้าใจง่ายนะครับ ย่อยง่าย ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ แนะนำให้ไปดูกันนะครับนะ โอเค ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้กัน ก่อนจะไปก่อนจากกันเราก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่าง Major Cineplex หน่อยนะครับ ที่มอบช่องทางในการสั่งจองพิเศษให้เรานะครับ เพราะงั้นใครที่อยากจะ ดูแล้วเขาเรียกว่าไงนะ ได้ตั๋วเร็วกว่าคนอื่น พูดเลยตอนแรกไม่คิด แต่วันนี้คิดเลยมีแต่คนจองตั๋วออนไลน์เท่านั้นที่ได้ดูรอบ ก่อนเพื่อนนะ รอบ 10 โมง 11 12 เต็มทั้งหมดพูดเลยไม่ได้โม้ ทุกคนออนไลน์หมดนะครับนะ เพราะงั้นถ้าเราคิดจะมาหน้างานแล้วไม่อยากมานั่งรอ จองออนไลน์ซะใต้คลิปนี้นะครับ ใต้ลิงก์นี้มีให้แน่นอนนะครับ เพราะงั้นมาดูกันเยอะๆนะครับ โควิดอะไรก็เรียบร้อยแล้วนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ VG card shop ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่เอจาก A Capital ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ